สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by boopaya เมื่อจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงของเดือนกรกฎาคม สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ไพ่ Four of Cups เกิดขึ้น แล้วก็เป็นไพ่ Knight of Wands นะครับ เป็น Nine of Wands Nine of Swords แล้วก็ Page of Cups The Temperance นะครับ หนึ่งถ้วย ไพ่ Devil ไพ่ The Sun ไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้ไพ่ The Lover นะครับอิทธิพลใต้สำรับได้ Ten of Swords ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองนะครับได้ไพ่อัศวินถือไม้ อัศวินถือไม้นี้นะครับแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีภาวะอารมณ์มีความรู้สึกที่อาจจะร้อนรนนิดนึงกับการคิดการตัดสินใจอาจจะแบบอยากจะให้ทุกอย่างมันประสบความสำเร็จได้ดีอาจจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีพลังงานมี energy ที่เหลือล้นกับในเรื่องของภาวะการงานการทำงานต่างๆนั้นมักจะประสบความสำเร็จดีสามารถไปต่อข้างหน้าได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับได้รับการช่วยเหลือการ support ที่ดีด้วยนะครับในถือไม้คุณอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่อาจจะมีแรงบันดาลใจนะครับมี inspiration มีอะไรใหม่ๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้นกับการคิดการตัดสินใจอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบนะครับในการตัดสินใจเพราะนะครับในเรื่องของการที่ไหนถือไม้เนี่ยเป็นไพ่ประจำตัวแปลว่าถ้าเกิดคุณตัดสินใจอะไรว่องไวจนเกินไปรีบตัดสินใจจนเกินไปอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้บ้างและต้องอาจจะต้องกลับมาแก้ไขปัญหาภายหลังดังนั้นคือคิดให้รอบคอบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจแต่ว่าข้อดีก็หมายความว่าคุณอาจจะมีพลังงานมี energy ที่ดีที่จะคอยทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จดีมากนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องแค่ต้องแบบพยายามอดทนตั้งใจแล้วก็พยายามแบบอย่าไปคาดหวังจนเกินไป โดยที่เราไม่ต้องกดดันนะครับ ประมาณนั้นเดี๋ยวผลลัพธ์มันก็จะออกมามีแนวโน้มมีทิศทางที่ดี อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้ คุณเองนะครับอาจจะมีความวิตกมีความกังวลอยู่ ในเรื่องของสถานการณ์นะครับไม่ค่อยได้ดังใจในเรื่องของภาวะการงานบ้าง เพราะบางทีแล้วอาจจะมีคนทรยศหักหลัง มีคนทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับตัวคุณ มีไพ่เดวิลเกิดขึ้น ชาวเมถุนลัคนาเมถุนคุณควรจะต้องฟังหูไว้หู ควรจะต้องมองคนให้ออก เพราะดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธ คุณเนี่ยมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่มีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจที่ดีมีจิตวิทยานะครับ เพราะดาวพุธเนี่ยคือดาวแห่งสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณ คุณสามารถเอาตัวรอดได้ อะไรที่มันเป็นปัญหามันเป็นอุปสรรค คุณสามารถผ่านพ้นมันไปได้ แค่อย่าใจร้อนนะครับ แล้วอย่าเชื่อคนง่ายนะ อย่าหูเบาเกินไปนะครับ เดวิลแปลว่าคุณอาจจะถูกหลอกถูกโกง หรือไว้ใจคนผิดก็ได้ ใครลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นต้องพึงระวังให้มากๆนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วเราอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มที่ถูกหลอกถูกโกงได้ หรือบางทีอาจจะมีการแบบขัดผลประโยชน์กัน มีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างนะครับ หรือในองค์กร ใครทำงานในองค์กรเนี่ย ก็ต้องระมัดระวัง อาจจะมีคนใส่ร้ายป้ายสีเรา หรือมีคนแบบทรยศหักหลังในองค์กรกับตัวเราก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน อาจจะทำให้ความรู้สึกของคุณนั้นมีความยากลำบาก มีความรู้สึกเหมือนแบบการงานค่อนข้างแบบตื้อๆตันๆนะครับ แล้วก็รู้สึกเหมือนกับการงานนั้นอยู่ตกอยู่ในภาวะของความยากลำบาก ความรู้สึกที่เฟล ความรู้สึกที่ไม่ได้ตอบโจทย์นะครับ หรือหมด inspiration นะครับ หมดแรงบันดาลใจอะไรหลายๆอย่างนะครับ ตามจริงมันไม่ได้หมดหรอก แต่มันเป็นความเสื่อมลง เพราะว่าบางทีแล้วเรารู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับการกระทำของคนบางคนที่ในองค์กรของคุณน่ะนะครับ ประมาณนั้นเนาะ เพราะเขาอาจจะทำอะไรที่ไม่ชัดเจน แล้วทำให้ตัวเราอะยังไม่สามารถหาทางออกได้ ไม่สามารถทางหาทางแก้ไขได้นะครับ เพราะว่าแปดดาบมันก็คือความรู้สึกที่ยังมืดอะ ความรู้สึกที่มันยังไม่สามารถรับมือกับตรงนั้นได้นะครับ กับคนที่มาทำอะไรที่มันแบบไม่โอเคกับเราเนี่ย เราเลยรู้สึกว่าแบบเรายากลำบากเหลือเกินกับการที่เราจะต้องทำงานที่นี่ต่อไป หรือต้องมารับมือกับคน เพราะแค่งานคุณก็เหนื่อยแล้วอะนะครับ แล้วเรายังต้องมารับมือแบกรับกับภาวะของความรู้สึกสิ่งต่างๆ ให้สู้กับงานคุณสู้ตาย แต่ถ้าเกิดจะให้สู้กับคนที่แบบมาแบบใส่หน้ากากเข้าหามือถือสากปากถือศีลหรืออาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนทรยศหักหลังเราแบบเนี้ย คุณก็อาจจะแบบเหมือนไม่โอเคก็ได้จริงไหมครับ หรือต้องมาร่วมหุ้นลงทุนกับคนที่เราไม่ชอบ เราไม่โอเคกับทัศนคติกับคนแบบนั้น อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเฟลมาก ไพ่ใบนี้เลย Four of Cups เกิดขึ้น คุณรู้สึก fail คุณรู้สึกแบบไม่ได้ดั่งใจ รู้สึกไม่โอเคเลยนะครับ ภาวะของความรู้สึกของคุณคือติดลบแล้วอะกับ mindset สิ่งต่างๆ ที่อยากจะไปต่อ หรืออยากจะทำงาน หรืออยากจะร่วมหุ้นกับคนนี้ คุณคงรู้สึกว่าแบบไม่โอเคแล้ว เพราะว่าต่อให้คุณพยายามแค่ไหนนะครับ ต่อให้คุณน่ะพยายามแบบ ฟื้นฟูสถานการณ์ดีแค่ไหน มันก็อาจจะยังไม่เหมือนเดิม ถูกไหมครับ เพราะว่าเขาอะไม่ได้เปลี่ยนแปลงกับเราไง เราเปลี่ยนแปลงแทบแทบตาย แต่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยที่มีการเปลี่ยนแปลง เราก็เหนื่อย เราก็ถูกกินแรงฟรีเหมือนเดิม ถูกไหมครับ ดังนั้นคือคุณรู้สึกเฟล รู้สึกเปรียบเทียบ รู้สึกไม่โอเคเลย กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อิทธิพลใต้สำรับบอกว่า Ten of Swords แปลว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน พูดง่ายอยากจบการงานตรงนี้เลย แล้วไปเริ่มต้นที่ใหม่ อยากจะไปตายเอาดาบหน้า หรืออยากจะไปทำงานที่อื่น อะไรแบบนี้เป็นต้น มีไพ่ The Temperance เกิดขึ้น Temperance หมายถึงไพ่ของการเปลี่ยนแปลง ใช่ไหมครับ แปลว่าคุณมีโอกาสเปลี่ยนงานได้ เพราะว่าตอนนี้คุณคงแบบรู้สึกนอยถึงขีดสุดแล้วอะที่คุณอยากจะแบบอยากจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับ คือปัญหาของสิ่งที่คุณอยู่มันอยู่ด้วยความรู้สึกแค่แบบ คือยังไม่ยังไม่เห็นทางไปอะเพราะว่ามันมีมีเก้าดาบอยู่อะคุณรู้สึกแบบฝันร้าย รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อมากแล้ว คุณรู้สึกเปรียบเทียบทุกสารพัดแล้วนะครับ คุณไม่โอเคแล้วไงอืมพอสิบดาบมาใต้สำรับเนี่ย แปลว่าคุณจะจบนะครับปัญหาโดยการที่คุณรู้สึกว่างั้นพอแค่นี้ดีกว่า เราไปแบบตายเอาดาบหน้าดีกว่า หรืออาจจะไปทำงานที่อื่นดีกว่า เพื่อจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับ เข้ามากับชีวิตดีกว่า มีไพ่ The Temperance อย่างที่บอกไปเนาะก็ยังสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีได้ มีไพ่หนึ่งถ้วยปรากฏขึ้นมาด้วยหนึ่งถ้วยแปลว่าความหวังใหม่หนึ่งถ้วยแปลว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิต มีความหวังดีๆ เข้ามากับชีวิตมากขึ้นทำให้ภาวะของการงานนะครับ มีโอกาสที่จะมีความหวังใหม่ดีๆ เข้ามา บางคนอาจจะมีการได้ข่าวดีนะครับ กับในเรื่องของภาวะการงาน ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว สามารถมีการเริ่มต้น มีการขยับขยาย หรือสามารถที่จะมีงานใหม่เข้ามารองรับกับตัวคุณเองได้ หรืออาจจะมีคนนะครับที่คอย support ช่วยเหลือคุณ อาจจะหางานช่วยคุณทำให้คุณได้งานเร็วขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ดังนั้นใครที่อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน แล้วก็อยากได้งานใหม่ก็อาจจะมีข่าวดีเข้ามาเนาะ จากไพ่หนึ่งถ้วยคือการได้รับข่าวดี แต่ถ้าเกิดใครนะครับที่ยังไม่ได้ ข่าวนะครับในเรื่องของการสมัครงานไปเนี่ยแล้วยังไม่ได้งานเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลากับการอดทน การรอคอยสักพักหนึ่งจากไพ่เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยเนี่ยแปลว่าคุณประคองไปนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีที่สุด ถ้าคุณยังไม่สามารถเปลี่ยนงานได้ในสำหรับบางคน ให้ตัวคุณนะครับพยายามปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไม่ต้องไปคิดมาก แค่เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วก็อยู่ในที่ของเรานะครับแต่หลายคนก็อาจจะอยู่ในที่ของตัวเองแล้วแหละแต่ก็ยังไม่วายที่จะถูกเร่งงานนะครับหรือมีประเด็นมีปัญหาเกิดขึ้นถูกไหมครับดังนั้นคุณก็พยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองด้วยนะครับแล้วประคองความรู้สึกไปทีละเล็กทีละน้อยสุดท้ายเนี่ยคุณจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีเองแหละเพราะว่ามีไพ่ The Sun แปลว่าความหวังใหม่ที่คุณจะได้รับนะครับก็คือไพ่ The Sun The Sun แปลว่าความหวังใหม่ที่คุณจะได้รับมีโอกาสที่จะเติบโตพัฒนาต่อยอดมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีกับในเรื่องของสภาวะการงานนะครับและก็การลงทุนก็จะดีขึ้นด้วยพยายามเปลี่ยนแปลงให้มากๆแล้วกันเนาะแล้วคุณจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆเข้ามา The Sun เนี่ยแปลว่าแสงสว่างตอนนี้คุณอาจจะมืดแปดด้านอยู่นะครับจากไพ่เก้าดาบเนี่ยแปลว่าความมืดมนเนาะแล้วก็ภาวะของความที่ไม่สามารถแกะออกจากพันธนาการได้แต่ตอนนี้มีไพ่ The Sun มาแปลว่ามีโอกาสที่ตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการ มีความหวังใหม่ๆเข้ามากับชีวิตทำให้ตัวคุณประสบความสำเร็จได้จากการที่ตัวคุณเองอาจจะได้งานใหม่นะครับหรือบางคนอาจจะได้พันธมิตรใหม่ๆจากไพ่ The Lover นะครับอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีกับพันธมิตรคนใหม่ที่คอยช่วยเหลือและก็สนับสนุนให้กับตัวคุณมากขึ้นด้วยนะครับจากไพ่ Lover Lover แปลว่าหุ้นส่วนแปลว่าในเรื่องของการ ทำอะไรแล้วมักจะเป็นคู่ได้ประสบความสำเร็จดีแล้วก็สามารถที่จะเข้าขากันได้นะครับประมาณนี้เนาะพอ Lover มาแล้ว ทีนี้เรามาดูในเรื่องของภาวะการเงินกันบ้างไพ่การเงินไม่ได้ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาจับภาวะการเงินกันบ้างว่าจะมีแนวโน้มทิศทางการเงินเป็นอย่างไรสำหรับชาวเมถุนกันบ้างนะครับ ขอไพ่การเงินให้กับชาวเมถุนด้วยนะครับ แปดไม้ ราชินีถือดาบ แล้วก็ไพ่ Eight of Swords การเงินของตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีการติดขัดมีการสะดุดได้ในสำหรับบางคนนะครับจากไพ่แปดดาบอาจจะมีความรู้สึกที่แบบติดติดขัดขัดอยู่เหมือนกันเนาะแต่คุณก็พยายามอดทนตั้งใจนะครับแล้วก็บริหารจัดการไปอีกสักพักหนึ่งจาก Queen of Swords เนี่ยแปลว่าคุณเองอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะแต่คุณก็สามารถที่จะค่อยๆเคลียร์ปัญหานะครับในเรื่องของการเงินต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นมีไพ่แปดไม้แปดไม้แปลว่าการเงินของคุณจะแบบพุ่งกระฉูดเลยทีนี้นะครับการที่ตัวคุณเองอาจจะติดขัดในช่วงครั้งชั่วคราวชาวเมถุนลัคนาเมถุนก็พยายามเก็บเงินนะครับในช่วงจังหวะที่คุณยังมีเงินอยู่นะเพื่อที่เราจะได้มีเงินใช้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะครับแต่ว่าการเงินของคุณจะค่อยๆเติบโตแล้วก็พัฒนาแปดไม้หมายถึงการเงินที่เติบโตแบบรวดเร็วแล้วก็มีการเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะครับก็สามารถมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องของการเงินเนาะแล้วก็ควบคุมรายจ่ายทุกอย่างก็โอเคขึ้น ทีนี้เรามาดูในเรื่องของภาวะ โชคลาภนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนกันบ้างนะครับ ไพ่ที่ได้คือไพ่ Six of Pentacles ราชินีถือไม้แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญโอเคการเงินของคุณเนี่ยมีโอกาสมีโชคมีลาภที่ดีแล้วนะครับ ใครที่ทำการค้าการลงทุนมีโอกาสที่จะได้ดีลใหญ่นะครับนะหรือใครที่ค้าขายอสังหาริมทรัพย์การรอเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันมีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้ดีมีโอกาสเงินก้อนแล้วก็เงินหลักทรัพย์ที่ดีนะครับส่วนใครซื้อในเรื่องของโชคลาภต่างๆมีโอกาสถูกรางวัลค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว หนึ่งถึงสาม นะครับรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองหรือวันที่สามเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ได้เนาะก็อาจจะมีโชคมีลาภที่ดีแต่คุณอาจจะต้องบริหารความเสี่ยงได้ด้วยนะครับเพราะว่าราชินีถือไม้มาแปลว่ามีโอกาสที่ตัวคุณเองเนี่ยจะมีโชคมีลาภเรื่องการงานมีโอกาสมีโชคมีลาภในเรื่องของที่ดินเรื่องอสังหาแล้วก็การเงินก้อนใหญ่เงินกู้นะครับหรือเงินโชคลาภก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้แต่ต้องบริหารจัดการนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยพยายามซื้ออะไรที่มันเป็นแบบเกินตัวหรือโอเวอร์นะครับกับการลงทุนเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการขาดสภาพคล่องนะครับประมาณนั้นเนาะก็โอเคครับไม่เป็นไรเนาะแต่โดยภาพรวมก็มีโอกาสถูกรางวัลได้นะรางวัลที่คุณถูกนะครับแหล่งที่ถูกเนี่ยอาจจะมาจากเพศหญิงนะครับแล้วก็ในที่ทำงานแล้วก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางของการที่เลขเด่นคือเลขทะเบียนบ้านนะครับลองเอามาปรับประยุกต์ใช้เพื่ออาจจะเป็นเลขเด่นนำโชคให้กับตัวชาวราศีเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ